เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กันใน bestevil รายการแห่งความชั่วร้ายนะครับผม วันนี้ก็ Seven Knights กันอีกแล้วนะครับ ก็จะมาตีมังกร <laughs> มาตีมังกรใน buff ของอัศวินแนะนำนะครับอัศวินแนะนำในวันนี้นะครับก็คือเบลลิก้านั่นเองต้องใช้6ดาวนะครับผมเพลิงไฟจากนรกเบลลิก้าเบลลิก้า6ดาวนะครับก็ใส่เบลลิก้า6ดาว เวลเท่าไหร่ก็ได้แต่ยิ่งเวลขีดจำกัดเยอะก็ทำให้ buff แรงขึ้นไป เวลละ100นั่นเองเอ้ย2เวลละ100ใช่ไหมนี่ไง buff เพิ่มเติมนะครับก็จะได้รับตามขีดจำกัดของอัศวินนั้นๆนะครับ ก็เข้าไปเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็มังกรน่าจะประมาณ ดาบเดียวของเฟิงเยี่ยนแล้วมั้งผมคิดว่านะน่าจะตายเลยแหละเพราะมี buff ไอ้ นี่ไงเบลิก้า ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวพาไปดูเลยเดี๋ยวให้ไปดูตัวก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดใครจะเอาไปทำไปใส่ตามแนะนำก็ได้นะ ตัวแรกผมเอาเป็น คาม่าแล้วก่อนแล้วกันนะแนะนำก่อนคาม่าก็คือเอาไว้ boost damage นะครับ boost damage อะไร damage ติดตัวก็คือ เป็นถ้าเป็น passive ติดตัวก็คือเพิ่มความเสียหายอัศวินในทีมทั้งหมดนะครับ 50% ก็ buff นี้จะเหมือนกับเดลโรนนะครับ เป็น passive เหมือนกับเดลโรนเลยใครมีเดลโรนหรือคาม่าก็เลือกไปตัวหนึ่งนะครับ แต่หลายๆคนเลือกเดลโรนเพราะว่าเดลโรนมันเป็นตัวตีตัวที่2ได้ด้วยไงแต่ผมไม่มีเดลโรนเนี่ยผมเลยใช้คาม่าแทน 3-2 ได้ด้วยไง ตัวต่อมาสำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือตัว กันเวทนะครับ จะใช้เบลลิก้าก็ได้หรือเอสปาด้าได้แต่หลายคนใช้เอสปาด้าเพราะว่าเอสปาด้า มันตีได้ด้วยเหมือนกัน ตีแรงด้วยนะ skill มันดู เห็นไหม400อยู่นะ นั่นแหละแล้วก็ถึกกว่าเบลลิก้าด้วย นั่นเองมีโอกาสบล็อกที่ตัวเองได้รับ ตัวต่อมานี่ก็เป็นตัวที่สำคัญเหมือนกันก็จะใช้ลีน่า หรือ ไปเจียวก็ได้ นี่ไปเจียวยูนิฟอร์มครับผม <laughs> ยูนิฟอร์มคริสต์มาส ก็ไปเจียวจะมี buff นี้นะครับเพิ่มพลังโจมตีกายภาพและเวทให้อัศวินในทีมทั้งหมด 60% 3 turn เยอะเลยทีเดียว ส่วนลีน่าก็รู้สึกว่าจะเพิ่ม พลังโจมตีเหมือนกัน50รู้สึกนะ ส่วนตัวต่อมาก็คือตัวกัน stun นั่นเองซึ่งตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆมี buff กัน stun ของมังกรแล้วก็สามารถ heal ได้ด้วยนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีเลยครับ ก็เกิดนี่ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีเซตตามนี้นะครับ ก็จะ ดำเนินการสู้มังกรไปได้แบบ อยู่รอดปลอดภัยแน่นอนทั้งมังกรตัวเองแล้วก็มังกร ตีเวล9นะครับของเพื่อนได้หมดนะครับ ตัวต่อมาคือตัวสุดท้ายก็คือตัวตี ถ้ากายภาพก็เซอินนะครับถ้าเกิดเวทก็เฟิงเยี่ยนนี่แหละ ก็เดี๋ยวจูปี้ก็ตอนนี้น่าจะตกความนิยมไปนะครับ ตก rate ไป เนื่องจาก นางกว่าจะง้างกว่าจะนั่งอะไรสักทีนึงก็เดี๋ยวรอ awake น่าจะโหดอยู่แหละ awake ปุ๊บนี่จูปี้กลับมาแน่นอนครับยิงพวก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  ตอนนี้ก็เอาให้เฟิงเยี่ยนกับเซอินไปก่อนครับ แต่เฟิงเยี่ยนนี่มาอันดับหนึ่งเลยครับ ทีมหนึ่งแน่นอนหลายๆคน แล้วก็เซอินทีมสองแน่นอน เดี๋ยวเซอิน awake นี่ก็โอ้โห damage แบบตายตัวแน่นอนครับ ไม่มีการรอ 500%แล้ว จะติดแบบเพรี้ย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 แรงทุกช็อตทุกเม็ดแน่นอน เฟิงเยี่ยนเนี่ยจะดับไปในไม่ช้านะครับ รอดีนะครับ อัศวิน กางเขนนะครับ สำหรับเซอิน ก็ทีม2ดูตามนี้เลยแล้วกันเหมือนกันอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ เฮ้ยเอยูชินผมลืมเอาออก <laughs> มันเป็น buff ตอนนั้นไง เป็น buff ตอนที่มันมีให้ buff ของยูชิน ผมก็เลยใส่ไปนะครับ มาตอนนี้ผมก็ใส่เบลิก้าไปทีม2แล้วกันนะ ยังไงมันก็ได้ buff อยู่แล้วมาตีกันเลย เดี๋ยวให้ดูว่าเร็วหรือไม่เร็วนะครับ เดี๋ยวเอาไปตาม step นะ ก็คือ buff ไปก่อน นั่นดูลดไป 10%แล้ว นี่ครับ buff เพิ่มโจมตี บินชวบอะโฉบอะ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่บอกเลย ไม่ใช่โดนท่านี้ตายนะ อยู่แรงอยู่แรงอยู่ นี่ครับภูมิใจนำเสนอ skill ล่างเฟิงเยี่ยนด้วยดีนะครับ อย่ากระพริบตาเลยทีเดียวนะ อย่ากระพริบตาบอกเลย เอาไปกินเพี้ยเพี้ยเพี้ยเป็นไง <laughs> โดนเข้าไป3ดาบ จบครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนดูไม่ทันนะครับ กดย้อนกลับไปดูได้ครับ กี่วินับได้เลยนะครับ เรียบร้อยเห็นไหมโหดไหม buff เบลลิก้านะครับ แต่ยิ่งข้ามขีดจำกัดไปถึงเวล40แล้วนะครับ โอ้โหโหดกว่านี้เยอะ แบบว่า skill ธรรมดาแบบ skill ธรรมดา ไม่ก็ตีธรรมดาตายเลยก็ได้นะ บางทีนะ โหดจิมจิม เขียมนี่ก็คือมังกรของเพื่อนๆนะครับ ก็เข้าไปตีได้แต่ว่าจะไม่มี buff ของอัศวินแนะนำนะครับนะก็ได้เฉพาะมังกร awake หรือมังกรตัวเองนั่นเอง ครับ โอเค อะไรต่อเดีย ตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วง ของสัปดาห์พยัคฆ์เมฆากำลังเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับ หรือกล้าหาญนั่นเองแหละใครจะเรียกกล้าหาญพยัคฆ์เมฆาก็ได้ แต่ในเกม เซิร์ฟไทยเขาอุตส่าห์ตั้งพยัคฆ์เมฆาก็พยัคฆ์เมฆาไปเถอะ นี่ครับ ผมกำลังรอปลุกพลังอยู่เลย เห็นไหมสะสมหินใช้ตั้ง500โด ได้มา140เอง สมยากมากครับ ก็ผมผ่านแบบระดับง่าย เอ้ยระดับ ปกติเท่านั้น เอ้ยง่ายง่ายกว่าปกติวะ ระดับปกติครับปกติกับยากยากยังไม่ผ่าน ผ่านเฉพาะระดับปกติครับ แม่ อะไรมันจะยากเย็นปานนั้น โอเคครับก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็ถ้าเกิดใครจะเอาทีมไปแนะนำปรับใช้กันได้นะครับ รับรองว่าดีแน่นอนทีมเมื่อกี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นทีมมาตรฐานก็ใช้กันเยอะหรือเปล่านะเดี๋ยวไปส่องดู เข้าไปในนี้นะครับอัศวินยอดนิยมนะครับก็นี่ครับทีมตีมังกร อันดับหนึ่งเลยก็ถ้าเกิดเป็น ทีมเซอินนะครับก็น่าจะอันนี้แหละครับมีไอรีนไว้ buff ไว้ boost damage กายภาพนะครับ เนี่ยเห็นไหม 60% แล้วก็เอสปาด้าไว้กันเวท ส่วนเซอินก็เป็นตัวตีนั่นเองส่วนซิกกัน stun นะครับแล้วก็เป็นตัวตีสำรอง ส่วนลีน่าก็ไว้ buff เพิ่มโจมตีนั่นแหละดูตามนี้ได้เลยนะ มันจะมีทีมเฟิงเยี่ยนอยู่นี่ไงทีมที่4นะครับ ทีมนี้เลยคล้ายๆของผมนะแต่ของผมเปลี่ยนจาก เดลโลนเป็นคาม่านะครับเพราะว่า buff เหมือนกันแต่คาม่ามันไม่ใช่ตัวตีมันตัวยืนมันถึกคาม่าถึกกว่าเดลโลนด้วยนะ จริงๆแต่เดลโลนมันตัวตีตัวที่2ไง ก็เอาเหอะ ได้อยู่ เห็นไหมครับก็ อาจจะเป็นว่าทีมแรกทีมนี้ก็ได้แล้วทีม2เป็นทีมนี่ครับอันนี้ ครบเลยครับทีนี้ แนะนำว่าให้ปั้นทั้ง10ตัวนะครับไว้ตัวตีมังกรได้ยาวๆเลยครับได้จนกว่าคุณจะเลิกเล่น Seven Knights ไปเลยนะครับตีมังกร ก็ตอนนี้ผมเก็บเกณฑ์มังกรได้มาเยอะแล้วเหมือนกันว่าจะทำคลิปสุ่มอีกสักครั้งหนึ่งนะ ทำคลิปเปิดไงคลิปเปิด item เปิดไอเนี่ยเปิดของมังกรนะครับแบบ300ไปเลยเปิดโชว์ไปเลยรัวๆมาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับหรือคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเบลิวรายการแห่งความชั่วร้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับ อย่าลืมกดปุ่มแดงๆด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยกดนะครับคนที่กดแล้วไม่ต้องกดแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันจะ unlike unsub ปุ่มแดงๆด้านล่างนะครับที่เขียนว่าติดตามหรือ Subscribe นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับผม จุกูวูฮูวูฮูยายา